ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าในโปรแกรม Blender เนี่ยเราสามารถ transfer shape key ยังไงนะครับ ให้จากอีกวัตถุหนึ่งเนี่ยสามารถก๊อปไปยังอีกวัตถุหนึ่งได้นั่นเองเนาะนั่นก็คือการโอนถ่าย shape key แบบง่ายๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ และแน่นอนเลยก็คือเป็นผลดีกับตัวเราด้วย เพราะแน่นอนเลยว่าเราไม่ต้องเสียเวลาทำ shape key ใหม่ให้กับโมเดลตัวใหม่เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะประหยัดเวลาอย่างมากเลยนั่นเอง แล้วก็ในวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเอาเป็นว่าผมจะเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยเนาะว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนั่นเอง 3 2 1 เริ่ม โอเค ตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูที่หัวตัวอย่างก่อนเลยก็คือเป็นตัวเริ่มต้นตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่า shape key ตรงนี้เนี่ยมันจะมีครบทุกอย่างเลยเนาะตั้งแต่ basic ที่เป็นค่าเริ่มต้น รวมไปถึงพวก close eye all scare eye หรือว่า excited ตรงนี้เนาะก็จะเป็นท่า emotion ต่างๆของตัวละครนั่นเอง และแน่นอนเลยโจทย์ของเราในวันนี้นั่นก็คือการโอนถ่ายพวก shape key พวกนี้นะครับ ไปยังอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยนั่นเอง โอเค เอาเป็นว่าขั้นตอนตรงนี้นะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันสามารถโอนไปได้ทีละอันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เวลากันหน่อย แต่แน่นอนมันดีกว่าการทำใหม่อยู่แล้วนั่นเอง โอเค ให้เรากดไปที่ตัวที่มันมี shape key ก่อนเนาะ เลือกตัวที่เราอยากจะ copy shape key นั่นเอง กดไปที่ close eye all ซึ่งเป็น emotion ที่เราต้องการเนาะ ก็ close eye ก็เป็นการปิดตาแบบนี้เนาะ แบบนี้เลย โอเค เพื่อให้ดูแบบโอเคขึ้นเนาะ ผมจะกดค่า value นะครับ มันเป็น 1 เลยเนาะ ก็คือไม่ให้เป็น0ละ ให้ค่า value เนี่ยเป็น 1 ไปเลย แล้วก็จัดการเลือกให้เรียบร้อยเนาะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่เป้าหมายของเรานั่นเอง เป้าหมายก็คือตัวที่มันไม่มี shape key เนาะ ที่เราอยากจะโอนเจ้า shape key ตรงนี้เนี่ยใส่ไปยังตรงนี้นั่นเอง โอเค เรากดไปที่หัวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กดมาตรงนี้ได้เลยที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะที่เขียนว่า shape key special ตรงนี้ เรากดเข้าไปแล้วก็กด transfer shape key แบบนี้ไปได้เลย เราจะเห็นว่ามันจะมีหมุดตรงนี้นะครับ เราติ๊กออกไปได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการมาเนาะ เรากดออกไป ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า shape key ของฝั่งตัวนี้นะครับ มันได้ถูกโอนไปแล้ว เหมือนเป็นการ copy จากฝั่งนี้ไปยังอีกฝั่งนี้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เพื่อเป็นการเช็คเพื่อความแน่ใจนะครับ ก็นี่เลย shape key ของ close eye all ตรงนี้เนี่ยมันได้ไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้เนี่ยอันที่ 2 scare eye นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเสริมเนาะ ที่สมมุติว่าถ้าหากเราอยากจะเพิ่มอีกอันหนึ่งเข้าไปนะครับ เราต้องทำไงบ้างเนาะ ก็ง่ายๆเลยเหมือนกับเมื่อกี้ เรากดไปที่ scare eye เนาะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง close eye all เดี๋ยวผมค่า value เป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันเป็น0เนาะ scare eye ที่เป็นเป้าหมายใหม่ ตรงนี้ก็เซตเป็น 1 โอเค เรียบร้อยละ ทีนี้เนี่ย ทำไงต่อ เราก็กดไปที่นี้ได้เลย หัวที่เป็นเป้าหมาย แล้วก็กดไปที่ transfer shape key ตรงนี้ได้เลย ปั้ง ทีนี้เนี่ย เราก็ติ๊กเอาเจ้าตัวนี้ออกเนาะ เพื่อให้เราสามารถเซตค่า value ได้นั่นเอง แบบนี้เลย โอเค เอาเป็นว่าผมจะทำ2อันให้ดูก่อนเนาะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น homework ให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปเล่นดูเนาะ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับ เกิดอาการตกใจว่า เอ๊ะทำไม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง close eye all ตรงนี้เนาะ โอเค ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับ สังเกตว่า ทันทีที่เรากด shape key ตัวอื่นเนี่ย มันเกิดอาการเบี้ยวเนาะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามเนาะ แน่นอนเลยว่าคลิปใหม่ล่าสุดที่จะออกมาข้างหน้าเนี่ย จะเป็นเรื่องของการแก้ตรงนี้ละ แล้วก็อีกอันนึงหลังจากที่จบเจ้าเรื่องของการแก้ตรงนี้นะครับ ในอนาคตเนาะก็จะเป็นเรื่องของการทำ Animation Shape Key แบบ Hard ขึ้นแล้วนั่นเอง เพื่อไม่ให้ พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แนะนำเลยให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามไว้ได้เลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นช่องที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ Blender โดยเฉพาะเลยนั่นเอง แล้วก็แน่นอนเลยว่าเพื่อไม่ให้ พลาดน้องไปนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ